สวัสดีนะครับ พี่ๆม สี่ ครับ ก็มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภัยจากยาเสพติดนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันก่อนเนาะว่ายาเสพติดนั้นมันเป็นอย่างไรเมื่อเสพเข้าไปอ่ะเดี๋ยวนักเรียนลองมาดูนะ คลิปที่คุณครูจะให้ดูต่อไปนี้นะครับ ก็นำมาจาก YouTube นะครับ เป็นคลิปที่แบบมีคนขับรถผ่าน แล้วก็พบเห็นเหตุการณ์ แล้วก็ได้ทำการบันทึกภาพไว้ เดี๋ยวเหตุการณ์เป็นอย่างไรนักเรียนลองไปดูในคลิปครับ
เนี่ยเนี่ยนี่ไงเฮ้ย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 ตั้งกล้องตั้งกล้องตั้งกล้อง
ตั้งกล้องเลย
ตั้งกล้องเลยนี่อยู่หน้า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 วิวเทิร์นเจ้าหน้าที่มาถึงแล้วนะครับหลังจากที่การแจ้งไปเมื่อสักครู่ใช้เวลาไม่นาน
นี่นะเข้า
ว่างไม่ลงว่างไม่ลง
เฮ้ยเข้าไปไทย
หนึ่งสองสองขอกำลังเพิ่มสองนายเลย
นี่ครับ
บอบอไอ้รับประกันได้รับประกันให้รับประกันความปลอดภัยคุณโตระวังพอลงมาเร็ว
นักเรียนครับ จากคลิปวิดีโอดังกล่าวเมื่อกี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า คนในคลิปนั้นเขาได้มีการเสพยาเข้าไปนะครับ ไม่ไม่รู้ว่าเป็นยาชนิดใด ทีนี้นะครับ เมื่อเสพเข้าไปเนี่ย มันทำให้จิตใจของเรานะครับ เปลี่ยนสภาพมองเห็นสิ่งต่างๆ อาจจะเกิดการหลอนเห็นภาพต่างๆ หรือว่าคลุ้มคลั่งอาละวาดนะครับ เนื่องจากมาจากหลายๆสาเหตุหรือว่าเขาอาจจะขาดยาแล้วเกิดการคลุ้มคลั่งก็ได้ ดังนั้นพอเสพเข้าไปปุ๊บ เกิดโทษ เกิดปัญหาต่อคนอื่นด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับนักเรียนครับ ยานะครับ สารเสพติดยังเป็นปัญหาสำคัญจนถึงทุกวันนี้นะครับผม แล้วก็เมื่อเสพเข้าไปนะครับ ส่งผลเสียต่อสุขภาพ แถมยังสร้างความเดือดร้อนนะครับ ให้กับตัวเอง ครอบครัว คนรอบข้าง รวมไปถึงผลกระทบขนาดใหญ่นั่นก็คือประเทศชาติของเราด้วยครับสไลด์นี้นะครับ เรามาทำความรู้จักกับยาเสพติดก่อนนะครับ ยาเสพติดนะครับ นักเรียนมีคนให้ความหมายไว้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ครูยกตัวอย่างเช่น องค์การอนามัยโลกนะครับ ให้ความหมายของยาเสพติดหมายถึง สิ่งที่เสพเข้าไปแล้วนะครับ จะเกิดความต้องการ ทั้งทางร่างกายและจิตใจต่อไป โดยไม่สามารถที่จะหยุดเสพได้ และจะต้องเพิ่มปริมาณมากขึ้น ขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนในที่สุดจะทำให้โรค จะทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บต่อร่างกายและจิตใจขึ้นครับ อย่างพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ในมาตราที่สี่ ได้ให้นิยามนะครับ ความหมายของยาเสพติดให้โทษไว้ว่า สารเคมีหรือวัตถุใดๆ ซึ่งเมื่อเสพเข้าสู่ร่างกาย ไม่ว่าจะวิธีใดก็ตามเช่น การรับประทาน สูบ ดม หรือฉีดแล้วจะก่อให้เกิดผลกระทบนะครับ ต่อร่างกายและจิตใจที่สำคัญ สี่ ประการครับ ประการแรก ต้องการการเสพอย่างรุนแรง สอง เพิ่มปริมาณหรือขนาดการเสพขึ้นมากขึ้นตามลำดับ สาม เมื่อหยุดเสพนะครับ จะเกิดอาการถอนยา สี่ ครับ สุขภาพของผู้เสพสารนั้นเป็นเวลานานจะทรุดโทรมนะครับ ทีนี้ จากความหมายนะครับของหลายๆ นักวิชาการได้ให้ความหมายไว้นะครับ คุณครูก็เลยสรุปนะครับ ความหมายของยาเสพติดตามดังนี้ครับ อันดับแรกครับ อาจจะเป็นวัตถุนะครับ หรือสารใดๆก็ตามนะครับ หรืออาจจะได้จากธรรมชาติก็ได้ สังเคราะห์ขึ้นก็ได้ครับ ทีนี้นะครับ เข้าสู่ร่างกายครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานกินเข้าไป สูบ ดมควันนะครับ หรือว่าฉีด ใส่สลิง ใส่เข็มนะครับ หรือว่าสอดนะครับ ไปทางส่วนใดๆของร่างกาย อมไว้ใต้ลิ้นก็ได้ หรือการดมก็ได้นะครับ พอเข้าไปในร่างกายแล้วปุ๊บนะครับ เกิดผลเสียครับ ต่อร่างกายและจิตใจ ทางนี้นะครับ คนที่เสพยาเข้าไป ต้องเพิ่มปริมาณการเสพไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเมื่อไรนะครับที่ขาดยาจะเกิดอาการลงแดงครับ อาการลงแดงก็คืออาการขาดยานั่นเองนะครับนักเรียน หมายความว่าทุรนทุราย บางคนมีอาการอาเจียนนะครับ ต้องการยามากๆอย่างเงี้ยนะครับผม ทีนี้นะครับเราสามารถแบ่งยาเสพติดโดยใช้เกณฑ์ต่างๆได้หลายประเภทครับ เอาเกณฑ์แรกก่อนนะครับผมสามารถแบ่งตามกำเนิดครับ ได้แก่ได้จากธรรมชาติกับการสังเคราะห์ขึ้นนะครับ อย่างยาเสพติดที่ได้จากธรรมชาติส่วนมากก็จะได้จากพืชครับ เช่นฝิ่น กระท่อม กัญชานะครับ ส่วนสังเคราะห์ขึ้นก็คือเป็นสารเคมีนะครับ เอามาปรุงเอามาแต่งนะครับ แล้วก็เกิดโทษต่อร่างกายมากมายนะครับ อย่างเช่นเฮโรอีน แอมเฟตามีน อย่างที่เรารู้จักกันคือ ยาบ้าครับผม ต่อไปนะครับ จะแบ่งโดยใช้เกณฑ์การออกฤทธิ์ต่อประสาทของเรานะครับ จะแบ่งออกเป็น สี่ ประเภทด้วยกัน ให้จำง่ายๆนะครับ กดหลอนกระตุ้นผสมผสาน กดประสาทได้แก่นะครับ ฝิ่น มอร์ฟีน เฮโรอีน ยากล่อมประสาท ยานอนหลับนะครับ อ่าครูขอแก้สไลด์นิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ ต้องเป็นมอร์ฟีนเติมสระอีให้ด้วยนะครับ ต่อไปครับเป็นประเภทเสพเข้าไปแล้วเกิดอาการหลอนได้แก่ แอล เอส ดี และก็เห็ดขี้ควายนะครับ กระตุ้นประสาทครับ ก็คือเสพเข้าไปแล้วมีแรงมีพลังนะครับ เกิดอาการกระชุ่มกระชวย ได้แก่ยาบ้านะครับ ยาบ้าหรือที่เราเรียกว่าแอมเฟตามีนนั่นเองนะครับ ยาอี กระท่อม โคเคน ส่วนออกฤทธิ์ผสมผสานก็คือตั้งแต่กดประสาท หลอนประสาท และกระตุ้นประสาทนะครับ ออกฤทธิ์ผสมกัน นั่นก็ได้แก่กัญชาครับ นักเรียนครับ ต่อไปนะครับผมจะใช้เกณฑ์การแบ่งก็คือ จะแบ่งตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษนะครับ จำปีพุทธศักราชด้วยนะครับผม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ มีทั้งหมดด้วยกัน ห้า ประเภทนะครับ ประเภทแรกเนี่ยเขาบอกว่าเป็นยาเสพติดนะครับ ประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่หนึ่งก็คือ ชนิดให้โทษร้ายแรงมากๆนะครับ ได้แก่นะครับ เฮโรอีน ยาบ้า หรือที่เราที่เราเรียกกันว่านะครับ แอมเฟตามีน นะครับ ยาอี ประเภทแรกนะครับ ให้โทษไม่มีประโยชน์ใดๆเลยนะครับ ต่อมาครับ เป็นประเภทที่สองครับ ประเภทที่สอง ก็คือใช้ในการรักษาโรคนะครับ มีประโยชน์ทางการแพทย์ แต่ก็มีโทษด้วยกันนะครับผม ส่วนมากเนี่ย ก็จะมีมอร์ฟีนครับ มอร์ฟีนพวกนี้นะครับ เอามาใช้โดยการควบคุมนะครับ ทางการแพทย์อย่างเช่นเวลาผ่าตัดพวกนี้ครับ เราจะฉีดมอร์ฟีนนะครับ เพื่อเป็นยาแก้ปวดนะครับผม ต่อมาครับผม ประเภทที่สามนะครับ ก็คือยาเสพติดที่ให้โทษนะครับ แต่มียาเสพติดให้โทษในประเภทที่สองนะครับ เป็นส่วนผสมอยู่ด้วยครับผม เขาบอกว่านะครับ ประเภทที่สามนี้นะครับผม เป็นยาสำเร็จรูปที่ผลิตขึ้นนะครับ ตามทะเบียนตำรับที่ได้รับการอนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุขแล้วนะครับ มีจำหน่ายตามร้านขายยานะครับ ได้แก่พวกยาแก้ไอ ที่มีตัวยาโคเคอีน หรือยาแก้ท้องเสียนะครับ ที่มีตัวยาไดเฟนอกซินเป็นต้นนะครับ ต่อมานะครับเป็นประเภทที่สี่ส่วนมากเนี่ยจะเป็น น้ำยานะครับที่นำมาใช้ในการผลิตสารเสพติดในประเภทที่หนึ่งและประเภทที่สองครับก็คือใช้ผลิตนะครับในตัวนี้และก็ตัวนี้นะครับจนได้มาเป็นอันนี้นะครับส่วนมากนะครับจะเป็นน้ำยาเนาะลูกน้ำยาที่ใช้นะครับได้แก่น้ำยาเคมีอะซิติก แอนไฮไดรด์นะครับ แล้วก็อะซิติกคลอไรด์ เอทิลิดีนเป็นต้นนะครับผมต่อไปครับเป็นประเภทสุดท้ายนะครับก็คือ เป็นยาเสพติดประเภทที่ห้านะครับที่ไม่ได้อยู่ใน หนึ่งถึงสี่ ที่กล่าวมาก็ได้แก่พวก กัญชาพืชกระท่อมนะครับแล้วก็เห็ดขี้ควายครับ ทีนี้นะครับผม เรามาดูนะครับ การออกฤทธิ์ ต่อระบบนะครับ ประสาทและก็สมองของเรานะครับอันดับแรกครับกดประสาทนะครับ ก็คือเมื่อเสพเข้าไปใช่ไหมครับ จะทำให้สมองเราเนี่ยทำงานช้าลงนะครับ ถ้าเกิดใช้ในปริมาณที่มันไม่มากเราก็จะง่วงซึมเกิดความมึนเมานะครับจากการใช้ยานะครับและบางทีเนี่ยถ้าเกิดใช้มากก็อาจจะทำให้หมดสติได้กดประสาทอย่าลืมนะครับกดไปปุ๊บ ทำให้เราไม่เจ็บไม่ปวดทำให้เราเกิดอาการง่วงนอน นั่นได้แก่พวกยานอนหลับ พวกมอร์ฟีน มีอะไรอีกครับนักเรียน มีเฮโรอีนมีฝิ่น ต่อไปครับกดประสาทไปแล้วอ่าต่อไปเป็นอะไรมาดูกันครับ ต่อไปหลอนประสาทครับหลอนประสาทเมื่อเสพเข้าไปแล้วปุ๊บจะเห็นเป็นภาพหลอนสร้างจินตนาการต่างๆเป็นแสงสีเสียงบางคนนะครับ เห็นเป็นพวกวิญญาณ กลัวว่าจะมาฆ่าตัวเองสุดท้ายอ่ะ คนที่เสพยาเข้าไปอ่ะเกิดอาการคลุ้มคลั่งฆ่าพ่อฆ่าแม่ตัวเองเห็นพ่อเห็นแม่ตัวเองเป็นวิญญาณร้ายอย่างเงี้ยครับนะครับ ก็เลยบอกว่าบางทีนะครับ ภาพเนี่ยจะเกิดภาพลวงตา เกิดเสียงหวาดระแวงอันนี้คืออาการหลอน อ่า มีนะครับผม ยาอีนะครับยาอี มีกระท่อมนะครับ อ่าเป็นต้นนะครับ อ่าต่อไปเป็นนะครับ ออกฤทธิ์ผสมผสานนะครับ จำไว้เลยครับก็คือออกฤทธิ์ทุกอันรวมกันกดประสาทกระตุ้นหลอนนะครับ นั่นก็ได้แก่มีอยู่ตัวเดียวเลยครับนั่นก็คือ กัญชา นะครับผม นักเรียนครับทีนี้มาดูนะครับสาเหตุของการติดสารเสพติดนะครับส่วนมากนะครับจะเกิดจากปัจจัยต่อไปนี้นะครับ อันดับแรกครับ ความ ถูกชักชวนนะครับของคนอื่นครับอาจจะเกิดจาก การเชื่อนะครับตามคำชักชวนโฆษณาเช่น ยากระตุ้นประสาทต่างๆยาขยันยาม้ายาบ้าเป็นต้นนะครับโดยผู้ชายโฆษณาว่า ทำให้มีนะครับกำลังวังชา ทำให้มีจิตใจแจ่มใส หรือนะครับถูกชักชวนจากเพื่อนฝูงนะครับซึ่งโดยมากนะครับ เป็นพวกที่ติดสิ่งเสพติดนั้นอยู่แล้ว ด้วยความเกรงใจเพื่อนเชื่อเพื่อนนะครับ หรือต้องการแสดงว่าตัวเองเนี่ยเป็นพวกเดียวกับเพื่อนก็เลย ไปลองนะครับผม ต่อมาครับ อยากรู้อยากลอง ก็คือเป็นนิสัยอยู่แล้วนะครับโดยทั่วไปนะครับโดยไม่คิดว่า จะติด สิ่งเสพติดนี้ได้นะครับจากการทดลองครั้งสองครั้งยกตัวอย่างนะครับเช่นพวกบุหรี่พวกนี้นะครับผม ต่อมาครับ ถูกหลอกครับผมถูกหลอก อ่าปัจจุบันนะครับมีผู้ขายสินค้าประเภทอาหารขนมหรือเครื่องดื่มนะครับบางรายเนี่ย ใช้นะครับ สารเสพติดผสมลงในสินค้าที่จะขายเพื่อให้ผู้ซื้อสินค้านั้นนะครับรับประทานเกิดการติดอยากซื้อรับประทานอีกนะครับ จะไม่รู้สึกว่าตนเองนะครับเกิดการติดสิ่งเสพติด ขึ้นนะครับ รู้ว่าอยากรับประทานอาหารหรือขนมหรือเครื่องดื่มนะครับ อันเดิมๆนะครับที่ซื้อจากร้านนั้นๆแต่พอทราบนั้นก็รู้หรือไม่ว่า ได้ติดไปแล้วนะครับผม นั่นคือการถูกหลอกครับ ต่อมาครับเรื่องของ จิตใจนะครับผม บางคนมีความวิตกกังวล มีความเครียดมีความผิดหวังในชีวิตมีความเศร้าเสียใจนะครับ บางคนเนี่ยก็พึ่งสิ่งเสพติดนะครับ กินเหล้าสูบบุหรี่ทำให้เขาสามารถติด สารเสพติดได้นะครับ ต่อมาครับเป็นความคึกคะนอง ความคึกคะนองนะครับชอบพูดอวดเก่งเป็นนิสัยโดยเฉพาะวัยรุ่นนะครับมักมีนิสัยดังกล่าว คนพวกนี้นะครับจะแสดงความเก่งกล้าของตนในกลุ่มเพื่อนโดยการแสดงการใช้สิ่งเสพติดนะครับเพื่อให้เพื่อนฝูงยอมรับครับ ต่อมานะครับอันที่หกครับ อาการเจ็บป่วยบางคนนะครับได้รับความเจ็บป่วยรุนแรงเป็นแผลเรื้อรังนะครับมีความเจ็บป่วยเจ็บปวดอยู่เป็นประจำนะครับจึงจำเป็นเนี่ยจะต้องใช้อย่างเช่นมอร์ฟีนครับแต่พอใช้มากๆเกินปริมาณนะครับก็อาจจะทำให้ติดยาได้ครับ ถูกหลอกนะครับ อันนี้ขออนุญาตนะครับลูกมันซ้ำกับข้อสามนะอ่ะโอเค ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในสไลด์ถัดไปนะครับ คือสิ่งเสพติดที่คุณครูอยากจะให้นักเรียนทราบนะครับ อันแรกที่คุณครูอยากให้รู้ก็คือเฮโรอีนครับจำไว้เลยนะครับว่าเฮโรอีน รุนแรงกว่าสารเสพติดทุกประเภทเลยนะครับผมเฮโรอีนเนี่ยก็คือได้จากการสังเคราะห์นะครับทางเคมีนะครับ เกิดปฏิกิริยานะครับระหว่างสารมอร์ฟีน กับสารบางชนิดนะครับ ทีนี้นะครับ เฮโรอีนเนี่ยโดยทั่วไปจะมีลักษณะเป็นผงสีขาวนวลนะครับ หรือว่าสีครีมนะครับ มีรสขมแต่ไม่มีกลิ่นนะครับ แล้วนะครับเฮโรอีนนะครับผม เวลาเสพเข้าไปเนี่ยจะกดประสาทนะครับ ทีนี้นะครับนักเรียน เขาบอกว่า เมื่อเสพเข้าสู่ร่างกายนะครับ ในระยะแรกเนี่ยจะทำให้ ร่างกายตื่นตัว หัวใจเต้นเร็วนะครับ ความดันโลหิตสูง ใจสั่น ประสาทตึงเครียด เมื่อหมดฤทธิ์ยานะครับ จะรู้สึกอ่อนเพลียครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดใช้ติดต่อนะครับ เฮโรอีนเป็นเวลานาน อาจจะทำให้สมองเสื่อมได้ และก็เกิดอาการประสาทหลอนเห็นภาพลวงตาหวาดระแวง คลุ้มคลั่ง ถึงขั้นเสียสติได้ทำร้ายตัวเองได้นะครับ ประเภทต่อมาครับ ก็คือยาบ้าหรือที่เราเรียกกันอีกอันนี้ก็คือแอมเฟตามีน ถ้าเกิดตามภาษาชาวบ้านบางคนอาจจะเรียกว่ายาม้า ยาขยันหรือว่ายานรกนะครับ ลักษณะของมันเนี่ยก็คือถ้าเกิดเสพเข้าไปจะออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทก็คือกระตุ้นประสาทนะครับ นักเรียนดูภาพนะลูกลักษณะของมันก็คือจะมีหลายสีมากนะครับ กลมแบนนะครับ สีต่างๆกัน ลักษณะที่ปรากฏนะครับ ตามบน เม็ดยากลมๆเนี่ยก็จะ มีหลายลักษณะบางอันก็เป็นตัว เอ็ม ตัว พี จี บางอันเป็นรูปดาวก็มีนะครับ ครับเมื่อเสพเข้าสู่ร่างกายนะครับ ยาบ้าก็จะออกฤทธิ์คล้ายๆกับเฮโรอีนเลยนะครับ ระยะแรกเนี่ยก็ร่างกายตื่นตัวมีพละกำลังนะครับ หัวใจเต้นเร็ว ความดันโลหิตสูงใจสั่นครับ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าเกิดใช้เป็นระยะเวลานานแน่นอนว่าเกิดอาการประสาทหลอนเห็นภาพลวงตานะครับ คลุ้มคลั่งเสียสติแล้วก็ทำร้ายคนอื่นได้นะครับ ถึงอาจ เสียชีวิตได้เลยนะครับ ในกรณีที่ได้รับยามากเกินไปครับ ต่อมานะครับที่อยากให้รู้จักยาอี บางคนเรียกว่ายาเลิฟนะครับ หรือบางคนเรียกว่ายาเสียสาวนะครับผม ยาอีเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะเป็นแคปซูลนะครับ มีหลายสีนะครับ แต่ในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่ที่พบก็คือจะมีลักษณะกลมแบนผิวเรียบนะครับผม แล้วก็บางทีจะสังเกตนะครับจากบนเม็ดยาก็คือมีรูปสัญลักษณ์กระต่ายด้วยกันนะครับ ส่วนมากครับจะใช้พวกที่ใช้ยาอีนะครับจะเป็นพวกเที่ยวกลางคืนพวกนี้ครับ เพราะว่ายาอีเนี่ยเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ายาเสียสาวนะครับผม เมื่อเสพเข้าไปเนี่ยกระตุ้นประสาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นฝิ่นครับ ฝิ่นนะนักเรียน ไอ้ส่วนที่เขาเอามาใช้ก็คือยางของผลฝิ่นนักเรียนดูที่รูปนะครับนะครับเห็นไหมครับ ยางของผลฝิ่นนะครับ มันมีสารเคมีผสมอยู่นะครับ ในนี้จะประกอบไปด้วยโปรตีนเกลือแร่นะครับ แล้วก็มีกรดอินทรีย์นะครับ เป็นแอลคาลอยด์นะครับ ซึ่งเป็นตัวการสำคัญเลยนะครับ ที่ทำให้ฝิ่นกลายเป็นสารเสพติดนะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดเสพฝิ่นเข้าไปนะลูกมันจะออกฤทธิ์ก็คือไปกดระบบประสาททำให้แบบเสพแรกๆก็จะเคลิบเคลิ้มนะครับ แต่ถ้าเกิดเสพเกินขนาดนะครับ ก็อาจจะทำให้ กดระบบหายใจนะครับ จน เสียชีวิตได้นะครับ ใครเสพเข้าไปเนี่ยอาจจะมีจิตใจเลื่อนลอยง่วงซึมแก้วตาหลีพูดจาวกวนนะครับ ความคิดเชื่องช้า อ่ามาดูต่อไปนะครับ โคเคน โคเคนหรือโคคาอีนนะครับ ก็คือได้จากส่วนที่สกัดจากใบของต้นโคคานะครับ ก็คือเสพเข้าไปปุ๊บจะไปกระตุ้นประสาทนะครับ กระตุ้นประสาท เขาบอกว่า จะทำให้หัวใจเต้น แรงนะครับ ความดันโลหิตสูงกระวนกระวาย ตัวร้อนมีไข้นะครับ เกิดอาการ นอนไม่หลับนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่านะครับเสพมากๆนะครับ เขาบอกว่าผนังจมูกเนี่ยขาดเลือดทำให้เยื่อบุ โพรงจมูกฝ่อได้ขาดทะลุได้นะครับ ทำให้เกิดอาการชักมีเลือดในสมอง เนื้อสมองตาย หัวใจถูกกระตุ้นอยู่เสมอ กล้ามเนื้อหัวใจจะเสื่อมลงทีละน้อยทีละน้อยนะครับ ผลจากการเสพระยะเวลานานก็อาจจะทำให้เป็นโรคจิตซึมเศร้านะครับสำหรับโคเคน ต่อมาครับมอร์ฟีน มอร์ฟีนเป็นอะไรเอ่ย เมื่อกี้ได้จากอะไรรู้ไหมมอร์ฟีนก็ได้มาจากส่วนประกอบของฝิ่นนั่นครับ ซึ่งมีเป็นสารอะไรแอลคาลอยด์นะครับ เป็นตัวการสำคัญนะครับ ฟิน ฟิน ฟินนะครับ อย่าลืมเขาเอาอะไรมาทำยางของมันนะครับ ทีนี้ครับมอร์ฟีนอ่ะมอร์ฟีนนะ มอร์ฟีนเนี่ย ไปทำหน้าที่อะไรเมื่อเสพเข้าไปแล้วไม่ใช่ทำหน้าที่นะครับ มันไปกดประสาทนะครับ เขาบอกว่ามอร์ฟีน นะครับจะเป็นผงสีขาว ไม่มีกลิ่น มีรสขม มีฤทธิ์สูงกว่าฝิ่นนะครับ เสพติดได้ง่าย อ่าเขาบอกว่าเวลาจะใช้นะครับจะต้องละลายบรรจุหลอดแล้วก็ฉีดเข้าไปนะครับผม นักเรียนมอร์ฟีนนะครับใช้ในประโยชน์ทางการแพทย์ก็คือลดอาการเจ็บปวดนะครับเพราะว่ามันไปทำไมมันกดประสาทนะ ต่อมาครับมาดูยาไอซ์นะครับยาไอซ์นะครับมีชื่อทางเคมีว่านักเรียนจำตัวนี้ไว้นะลูก เมทแอมเฟตามีนไฮโดรคลอไรด์นะครับมันก็คือยาบ้านั่นเองแต่ยาไอซ์เนี่ยรุนแรงกว่ายาบ้านะครับ ทีนี้เขาบอกว่า ทำไมถึงเรียกว่าไอซ์นะครับเพราะว่ามันเหมือนน้ำแข็งลักษณะของมันเนี่ยเป็นผลึกใสเหมือนน้ำแข็งนะครับ อ่ะเขาบอกว่าส่วนมากนะคนที่จะเล่นไอซ์นะครับได้แก่พวกแบบคนมีตัง รวยๆนะครับเพราะว่า มันมีราคาแพงและส่วนมากนะครับพวกประเภท คนที่รักเพศเดียวกันอย่างสมมติชายรักชายพวกนี้นะครับในวงการที่เขาเรียกว่า คนมีตังนะครับจะชอบใช้นะครับที่เขาเรียกว่าไฮกันไฮกันนี่แหละหรือว่าบินนะครับคือการใช้ยาไอซ์นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเป็น popper นะครับ popper นะครับ เอ่อมันมีส่วนผสมนะครับสารเคมีนักเรียนดูนะครับ อันนี้ อะมิน ไนเตรตนะครับ เป็นของเหลวนะของเหลวใสสีเหลืองนะครับซึ่งมันสามารถระเหยได้ในอุณหภูมิห้องปกติถามว่าทำไมถึงเรียกว่า popper เพราะเวลาเปิดฝาตรงนี้นี่นะครับมันจะดัง มันจะดังป๊อปเนี่ยครับ เวลาหมุนฝานะครับมันจะดังป๊อปนั่นเอง ทีเนี้ยเวลาสูดเข้าไปเนี่ยหลอดเลือดนะครับมันจะขยายตัวหัวใจเต้นเร็วขึ้นทำให้มีอาการเคลิบเคลิ้มนะครับคลายกังวลมีอารมณ์ทางเพศนะครับ นักเรียนครับ popper นะครับผมจะเป็นที่นิยมมากๆนะครับสำหรับ คนที่มีความ รสนิยมนะครับในกลุ่มชายรักชายนะครับมีเพศสัมพันธ์กันทาง ประตูหลังนะครับซึ่งมีโอกาสทำให้เกิดการติดเชื้อนะครับเพราะว่านักเรียนอย่าลืมนะพอดูดพอสูบเข้าไปเนี่ยดมเข้าไปมันเกิดอาการทางเพศมันขยายหลอดเลือดนะครับทำให้เวลามีเพศสัมพันธ์เนี่ยไม่เจ็บปวด ทีนี้นะครับก็ได้ทราบไปแล้วเนาะเกี่ยวกับยาเสพติดเบื้องต้นที่นักเรียนควรจะรู้จักทีนี้เรามาดูนะครับวิธีการป้องกันปฏิบัตินะครับเพื่อไม่ให้นะครับ ติดยาเสพติดอันดับแรกครับ ไม่ทดลองนะครับ เพราะว่า เราต้องเราโตแล้วเนี่ยเรานึกได้แล้วเนาะว่าอันไหนเนี่ยมันมีโทษอันไหนมันมีประโยชน์ดังนั้นเมื่อมันไม่ดีต่อร่างกายเราก็อย่าไปลอง คบคบเพื่อนที่ดีนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเพื่อนดีจะไม่ชักจูงเรานะครับ ไปทำสิ่งที่ไม่ดีเนาะ คบคนพาลก็จะพาไปหาผิด คบบัณฑิต ส่วนมากก็จะชักจูงกันไปในทางที่ถูกที่ต้องที่ควรนะครับ ต่อมาครับ รู้จักใช้ความคิดแล้วก็วิจารณญาณในการแก้ไขปัญหา ไม่ใช่ว่ามีปัญหาแล้วก็พึ่งยาเสพติด หรือว่าเวลาเศร้าเกิดความทุกข์ไปพึ่งสุราไปสูบบุหรี่ ซึ่งมันไม่ใช่ทางออกที่ดีเนาะ ทีนี้ครับใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ทำอะไรได้บ้าง กิจกรรมที่ตัวเองชอบ อาจจะเล่นเกม คลายความเครียด ฟังเพลงดูหนัง เล่นกีฬาอะไรก็ว่าไปเนาะ ต่อมาครับ มีทักษะชีวิต ทักษะชีวิตก็คือ life skill นั่นก็คือความสามารถในการแก้ไขปัญหา ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่น การมีทักษะปฏิเสธ เวลาสมมตินะครับ เพื่อนชวนไปลองยาอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าอ่ะลองซีบุรี เราต้องรู้จักปฏิเสธไม่อ่ะแล้วก็ให้เหตุผลไปว่าทำไมนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ คุณครูก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับนักเรียนเวลาที่ครูอัดคลิปเนี่ยก็จะตีสามกว่าแล้วนะครับ ก็อยากให้นักเรียนนะครับมาดูคลิปนะครับที่คุณครูได้อัดสอนนะครับ ถ้าเกิดนักเรียนเรียนออนไลน์ไม่ทันเนาะก็สามารถมาดูคลิปย้อนหลังได้ คุณครูก็หวังว่าคลิปที่คุณครูทำขึ้นเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนมากๆนะครับ เพราะว่าคุณครูก็ตั้งใจทำมากๆกว่าจะได้ออกมาแต่ละหนึ่งคลิปเนาะก็ต้องนั่งทำสไลด์ต่างๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกคนเลยนะครับ ที่มาเปิดดูคลิปครูย้อนหลังนะครับ ก็หวังว่าสิ่งที่นักเรียนเนี่ยได้เข้ามาดูนะครับ จะส่งผลให้นักเรียนสอบได้คะแนนดีๆนะครับ นอกจากนี้นะครับ ถ้าเกิดนักเรียนไม่เข้าใจนะครับ นักเรียนก็สามารถนะครับลูกทบทวนในหนังสือนะครับ อีกหนึ่งรอบได้ประกอบกับการดูคลิปของคุณครูครับสำหรับตอนนี้นะครับ ต้องขอตัวบ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ